สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชมร้านลาบสารคามนะครับกำลังจะทำลาบดิบนะครับ
อะไรก็ช่างหัวมันเถอะ
ลาบดิบสดๆเลยนะครับผมมาดูนะครับ
พอได้หา ไม่ใช่พอได้
แม่ค้ากำลังทำการหั่นแล้วนะครับ
พอได้ขำ
ได้ลุ้นกัน
พอได้ขำ
สับปับอย่าสับมือเด้อ
แล้วแต่ว่าขำๆนี่งวดนี้ก็ไปถูกร้อย
ครับ เบอร์บรรยากาศการสับนะครับ
เล่นเล่น
ลาบสารคามของเรานี้อร่อยที่สุดในซอยนี้แล้วนะครับ
จุกกระจิกเนี่ย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับ แม่ค้าใจดีมากวันนี้หวยออกด้วยแม่ค้าก็จะทำช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ว่าเมนูก็ทำไปแล้ว 2อย่าง
แล้วก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
แม่ค้าบอกว่าจะไม่ขายลาบแล้วนะครับพรุ่งนี้จะไปขึ้นเงิน
อะไร
นะครับมีขำอีกนะครับขำอีก
โอ้ยเขาก็ขายแค่ถ้วย 50
ฝากคลิปนี้ถึงกองฉลากด้วยนะครับว่าเมตตามาทางนี้บ้างนะครับ
คนละอย่างคนละอย่าง อืม
อ้าวถ้วยออก
ให้เป็นข่าวด้วยนะ
เมตตาแม่ค้าบ้าง
แม่ค้าตาดำๆขายลาบมา10 กว่าปีแล้วยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอยากเป็นคนถูกรางวัลที่
ไม่ได้กินนานแล้ว
ทำอร่อย
หนึ่ง
ไม่ซื้อกับข้าวหมดแล้วหรอน
เป็นบรรยากาศได้พี่น้องเด้อเฝ้าหัวโนมวลน้ำกันนะครับ แม่ค้าก็คนนะครับต่อไปก็จะเอาเลือด
ข้าวมื้อเนี่ย แพงเนาะ
ใส่นะครับ
สด
มันจะหอมข้าวคั่ว
ถ้าเป็นศรีสะเกษเขาเรียก ซกเล็กเด้เนี่ย
ลาบหมูก็อร่อย
ใส่เลือด แต่ละบ้านก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ
ทำอร่อยอร่อยอร่อยจริง
น้องใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยนะครับผม
ไอ้เนี้ยก็
มันเป็นสีสันนะครับ
อะไรวะ
ลาบ
กินแกมา
คนแล้วนะครับทุกคน
หมูเนื้อ
ปลาดุกอะปลาดุก
อร่อยมากนะครับ
อะไรนะ ลาบปลาดุกก็อร่อย
อ้าวสั่งได้
ถุงเท่าไหร่นะครับ
ลาบปลาดุกก็อร่อย
60ค่ะ
ถุง 60นะครับข้าวเหนียวก็มีนะครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ
ปลาดุกมัน
นี่ครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วก็
นะครับข้าวเหนียว
ไลฟ์สดแล้ว
นะครับ
ชอบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็สั่งไลน์ส่งไลน์มา
มาครับผมทุกคน
เขาไลฟ์ขาย
มาแล้วนะครับลาบสารคามของเราบรรยากาศนะครับ
ขาย เขา
แม่ค้าก็
มี
หอมหอมถึงจมูกผมเลยครับ สรุปแล้วเดือนนี้ยังไม่ได้อุดหนุนแม่ค้านะครับแต่ว่าขอทำคลิปก่อน
เนี่ย ตอนที่เขารื้อนี่ออกไปแล้วก็ผมก็ผ่านมา
ไปอยู่ข้างหลัง
ไปเดินไปตามหาข้างหลังอ้าวข้างหลังก็ไม่ได้ขายนี่
เสร็จ สิ้นแล้วนะครับแม่ค้าก็จะทำการ
เหลือแต่ไอ้ของอะไรตั้งอยู่ไม่รู้หายไปไหนแต่ก่อน
ใส่ถุงเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
ตลอดแกไม่
รู้สึกว่าสองครั้งเนี่ยเดินไปข้างหลังเนี่ย
เนื้อสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ดีสดๆค่ะ
นี่ดีสดๆเลยนะครับ ขมอำลำ
ไม่ตายบ่เอาเรื่องเลย
ขายออนไลน์เลยใช่ไหม
หลายเด้ อ
ชอบใจหลังคาเนอะมันสูงโปร่งดีใจ
เนี่ย
ครับ
มันไม่ร้อนด้วย
ไป เราฝันว่าเรามีลาบเราต้องซื้อข้าวเหนียวทันทีนะครับพี่น้อง เมื่อคืนฝันว่าได้ลาบ เช้ามาเราต้องซื้อข้าวเหนียว
ปลูกเปปลูกเปนอนอุดพูดอูเทศ
กับก้อยเลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเมนูวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะต้องทาสีใหม่ทีนี้
ที่ทาแล้ว
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ปล่อย
แซ่บๆพี่น้องมะนาว
แล้วจ้
อย่างนี้หรอก
เรียบร้อยครับผมเมนู
า
เดี๋ยวเขาของงบมา
ของแม่ค้านะครับส่งมอบให้ลูกค้านะครับ
ไม่สูงกว่าหน้าหนูเลย
เออ
มื้อนี้ก็ขอจบบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ว่าจะถามอยู่ว่า
ย่าง
การท
มันน่าจะเป็นแปลนเดียวกันเนาะ
เนื้อย่าง
ำนะครับลาบก้อยของร้านลาบสารคาม
สูงกว่ากันเหรอ
แต่อาจจะหายไปเป็นสอง
นะครับ
แต่ดูเหมือนกับ
เฟส
ไว้มาเบิ้
สูงกว่าจริง
งอย่างก่อนสิปิดคลิปพี่น้องโอ้ยนะครับ มีเนื้อย่างมีปลาดุกย่างนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
แต่พูดถึงนะว่าสั้นมันติดเสาไฟรถก็เข้าไม่ได้นอกจากมอเตอร์ไซค์
นี่ครับเบิ้ง ฮ้อนๆนะครับ โอ้ยพี่น้องเลยนี่ครับ
ถ้าใครมีรถสอง
บ้านแกกับบ้านพี่พอกันแหละอยู่ห้องดินยังไม่มีที่จอดรถเลย
ปลาดุกนะครับพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องบ้านเฮา
เสามันก็อยู่กลางบ้าน
น่าทานมากนะครับภาษาบ้านผมเรียกว่า
เออเสามันไม่อยู่กลางบ้าน
เป็นตากินแห้งนะครับ พี่น้องเอาใบตองห่อ
รถมันเข้าได้แค่นี้แต่นี้มัน
หอมๆครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้
ไม่ได้
ป้าแง่ก็จะเอา
ก็ขอ
เอ
รถอะไร
อนุญาต
ฟคิวเดี๋ยว
เข้า
จบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่า
ช่องไหนเข้าได้
มีแต่มอเตอร์ไซค์
นี้นะครับ
อ๋อลืมไป
เข้า
ฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่ก็เด้
ปลาดุกย่างใบตองเด้อจ้าเด้อ
มันตรงกันอยู่เห็นไหมหน้าบ้าน
อสูตรของเพิ่นนะครับปลาดุกย่างใบตองนะครับไม่มีคำว่าติดนะครับ
อ้าวไอ้ห่าแล้วทำไงวะเนี่ย
ก็นี่แหละก็ไปจอดข้างบ้าน
หอมอย่างเดียวนะครับสวัสดีครับ
เออ